รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย รู้นะว่ามานั่งหน้าจอรอมิ้ง เฮ้ย รอข่าวบันเทิงร้อนๆของวันนี้กันอยู่ใช่ไหมงั้นมิ้งจัดให้เลยค่ะแบบคับจอกับข่าวแซบของวันนี้
กลายเป็นประเด็นร้อนของเมื่อวานนี้เลยค่ะ หลังมีการเผยแพร่ข่าวตำรวจปราบปรามยาเสพติด ออกหมายเรียกนักแสดงสาวแพทณปภาเข้ารับทราบข้อกล่าวหา ฐานฟอกเงินและสมคบเพื่อการฟอกเงิน หลังมีหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการครอบครองเงินจากสามีเบนซ์เรซซิ่ง โดยมีการเรียกครั้งที่สองเมื่อวานนี้ แต่สาวแพทไม่ได้มาตามหมายเรียก ซึ่งดาวกระจายได้อยู่กับสาวแพทที่มาอัดรายการตลาดสดพระรามสี่เมื่อวานนี้พอดีพอดีเจ้าตัวเลยชี้แจงถึงเรื่องนี้ให้ทราบเป็นที่แรกซะเลย
ก็จริงๆนะตอนนี้คือด้วยความที่มันเพิ่งเกิดเรื่องวันนี้เนาะแล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยเราก็เพิ่งรับรู้มาจากข่าวแล้วก็จากพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยคือตัวแพทก็ยังไม่ได้คุยกับทนายว่าเฮ้ยอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยไปคุยกับเขาที่หลังแต่ไอ้หมายหมายอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็เป็นไปตามกระบวนการของเขาอันนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นไปแต่ส่วนของเราเนี่ยเดี๋ยวเรามีแน่นอนในเรื่องของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการค่ะรวมถึงหลักฐานทั้งหมด นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
บินแล้วจ้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้สำหรับว่าที่คุณแม่ชมพู่อารยา ที่อุ้มท้องลูกชายฝาแฝดห้าเดือน พร้อมแฟชั่นจัดเต็มแน่นกระเป๋า บินไปเตรียมตัวเพื่อเข้าร่วมเดินพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์งานนี้ไม่รู้ว่าคุณแม่จะตื่นเต้นเบอร์ไหน แต่มั่นใจว่าแซ่บแน่นอน
เออต้องเดินทั้งหมดสี่วันค่ะ
คือชุดที่ทางนู้นเตรียมให้หมดเลยใช่ไหม
เราเห็นแล้ว
เราไม่ต้องเตรียมเลย
ชมเห็นคร่าวๆบ้างอะค่ะ คือเราต้องมี choice เพราะว่าเอ่อร่างเราไม่เหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องเผื่อรูดซิปไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ต้องต้องเดินทางก่อนส่วนหนึ่งก็คือ เพราะว่าเรื่องเรื่องชุดเป็นประเด็นสำคัญเลย เพราะว่าก็ต้องใช้เวลา เพราะว่า แบบ การแบบว่าปรับให้เข้ากับตัวเราอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าเดิม ก็คือปีนี้ก็ก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะชมว่าตื่นเต้นขึ้นไหมคือมันคาสมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นทุกๆปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเอออย่างที่ชมบอกก็คือว่า concern หลักของชมเลยอะก็คือเรื่อง คือ แต่ละวันที่นู่นแบบมัน มันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่า เรียกว่ารับมืออะไรเงี้ยตลอดเวลาแล้วมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายอะไรเงี้ยก็คือเป็นห่วงสภาพจิตใจตัวเองมากกว่า
ช่วงนี้น้องเป็นใจให้ไหมไม่ได้กวนไหมยังไง
ไม่ค่อยกวนไหมก็ก็คือจริงๆชมว่าเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาอะนะคะ ก็จะคุกคักคุกคักทั้งวัน <laughs> ไม่แพ้แล้วไม่แพ้แล้วอะค่ะ แต่ว่าคือเอ่อ เราก็จะกลัวพวกเหนื่อยง่ายพวกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดึงพลังเราไปเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชมก็ดูแลเรื่องการพักผ่อนอะไรเงี้ยคือนอนเต็มที่แล้วก็เอ่อออกกำลังกายแบบ เรียกว่าพอประมาณให้เราฟิตอะไรเงี้ย
อะแต่ก่อนไปน็อตชมก็มีโมเมนต์หวานๆเหมือนกันกับรูปที่สาวชมได้โพสต์ลงอินสตาแกรมในวันครบรอบ สอง ปีแหมจะว่าไปนานๆจะเห็นชมน็อตหวานออกสื่อนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตั้งใจปล่อยมาในช่วงเวลานี้ไหมคะหรือว่า
คือจริงๆมันเป็นมันบังเอิญนะพอดีว่าเพื่อนชมอยู่ด้วยพอดีแบบเพื่อนเพื่อนชมที่แบบเอ่อชอบถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่พอดีว่าวันนั้นอะมันแบบมันพอดีเป๊ะเลยคือแกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วชมออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ แล้วก็ กลับมาแล้วก็เจอพอดีก็เลยอ้าวอยู่พอดีเลยถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองก็เลยมีรูปลงเก๋
ตอนเล่นเห็น moment พ่อแม่ลูกอยู่แบบเป็นในภาพเดียวกันเป็นไงบ้างคะ
ๆก็เออถ่ายสวยดี <laughs> ถ่ายสวยดี
คนอะไรหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยค่ะ จะบ้านไหนล่ะคะก็บ้านปุณกันของพ่อบรุ๊คแม่กบนี่ไง ที่ล่าสุดคุณแม่กบสุวนันท์ควงลูกๆน้องณดาน้องณดลมาออกอีเวนต์ให้ชื่นใจหายคิดถึงแหมหน้าตาดีมีแววทั้งคู่แถมออกงานพร้อมหน้าแบบนี้เรทค่าตัวแพงไหมนะแม่กบคะ
ออกด้วยกันก็ราคาประมาณนึงนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ตาม rate อะคือกบนักแสดงแต่ละท่านก็มีมีมี rate ของแต่ละคนอยู่แล้วอะนะคะตาม rate ปกติค่ะ ไม่พิเศษ <laughs> ต้อง ต้องดูผู้จัดค่ะว่าว่าแต่กบว่าสำหรับกบเองอ่ะมันค่อนข้างยาก เพราะเวลาเราไปดูลูกทำงานอ่ะเราจะทำงานไม่ได้เลย เพราะว่ามันเหมือนเราต้อง เราต้อง เราลุ้นกับเขาอะค่ะเราก็ต้องอย่างณดาเนี่ยต้องไปคอยดูเรื่องบทเรื่องอะไรทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าจะได้เห็นด้วยกันเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงอะค่ะถ้าเป็นง่ายๆสั้นๆก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดยาวๆคงยาก
นาทีนี้บอกเลยว่าอิจฉาสาวรถเมล์คนหนึ่งนิดหนักมาก ก็แหมได้เล่นละครเรื่องใหม่ประกบสามพระเอกรุ่นใหญ่ที่ใครเห็นเป็นต้องอิจฉา อย่างติ๊กเจษฎาพร ชาคริตแย้มนามและอ้นสราวุธ หืม ขอสิ่งรถเมล์แพ้
โอ้โห แต่ละคนนี่แบบบอกใครไปพอทุกคนรู้ว่าไปถ่ายละครเรื่องนี้ลงรูปแบบโอ้อยากไปกองละคร อิจฉาเรา อิจฉากันหมดใครๆก็อยากไปกองละครอืมเขาน่ารักกันหมดนะคะเขาน่ารักกันหมดเลยอ่ะพี่ติ๊กเป็นคนแบบ สบายๆง่ายๆ เคยเล่นละครด้วยกันตั้งแต่เรื่องแรกในวงการบันเทิงที่เข้ามาทำงานเนี่ยเล่นละครเรื่องแรกกับพี่ติ๊ก ตอนนั้นเราก็โอ้โหเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างวันนี้เจอพี่ติ๊กใหม่แบบเกือบสิบปีผ่านไปก็ยังเหมือนเดิม
บอกเลยว่าทั้งน่ารักและอบอุ่นมากๆ เพราะคู่พ่อลูกสุดฮอตนาทีนี้อย่างเอชยากับลูกสาวสุดสวยน้องแป้ง ได้ควงกันมาย้อนวันวานพากันเที่ยวเล่นตามประสาพ่อลูก แหมได้ดูแล้วไม่รู้ว่าใครสนุกกว่าใครกันแน่นะ
ชื่นใจจังเลยครับ ขอบคุณรายการสามแซ่บด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะทำให้เราสองคนพ่อลูกมันเหมือนเติมเต็มสิ่งที่เราขาดไปในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ได้มาเที่ยวกันแล้ว เนาะแต่วันนี้โชคดีที่ทางรายการกรุณาเราสองคนพ่อลูกจริงๆครับ
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เหมือนว่าได้มาเที่ยว ได้มาเที่ยวกันแบบเป็นแทบจะครั้งแรกๆเลยที่ว่า
เสียดายน้องเนาะเสียดายน้องน้องสอบน้องมีสอบ
ใช่เสียดายน้องอยากให้แชมป์มามาก
ท่านแน่จะเปลี่ยนช่องไปไหนคะ ข่าวเด็ดๆรออยู่ในช่วงหน้านะ แบบนี้ไง
นี่แหละ เออเป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่นะครับ
อ๋อ นานแล้วใช่ไหมคะ หนูก็ชี้แจงไปในไอจีชัดเจนแล้วว่าเป็นโปรโมทละครถ่าย
อนาคตอืม อืมเพอิญไม่ใช่นอสตราดามุสด้วยไงมันเลยเราเราไม่ไม่ค่อยรู้อนาคตอะดิครับ